ตัวไหนเองนะคะเป็นคนชอบออกกำลังกายแบบว่ารุนแรงนิดนึงกระโดดโลดเต้นนะคะ ปกติก็จะแอโรบิก cardio กระโดดเชือกนะคะ เล่นเซิร์ฟสเก็ตหรือว่าเล่นลูกกลิ้งอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าด้วยด้วยชอบกระโดดนะคะ ซึ่งซึ่งในวัยเลขห้าแล้วเนี่ยทำให้การกระโดดของเราอะเริ่มจะทำไม่ได้ มีอาการปวดขาปวดแข้งปวดข้อปวดเข่านะคะ วันนี้นะคะ เรา จะมาออกกำลังกายด้วยแทรมโพลีนกับพี่หน่อยกันนะคะ ว่าวัยห้าสิบแล้วนะคะ เข้าสู่ห้าสิบแล้วเนี่ยยังกระโดดด้วยแทรมโพลีนได้ไหม พี่หน่อยทดลองเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งการกระโดดเนี่ยตื่นเช้ามา ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ ซึ่งปกติแค่กระโดดเชือกนิดเดียวนะคะ เราก็จะปวดเข่าแค่นึกว่าจะกระโดดอ่ะ ก็จะมีความกลัวนะคะ แต่อันเนี้ยรู้สึกว่าตัวเองสบายมากเลยนะคะ